สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
แห่งการ รอทำบุญตักบาตรนั้นอุทิศอุทิศนะได้ว่าเราท่านทั้งหลายมีความพร้อมอันบริสุทธิ์ ในการกระทำบำเพ็ญบุญอุทิศให้กับ องค์หลวงปู่ของเรา ในปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ด
ฮะ
นะก็นับพรรษากับอาตมาก็พร้อมกันเลย นะปีที่องค์หลวงปู่ได้มรณภาพปีนั้นก็ นะเป็นปีที่อุปสมบทเป็นพระ นะพอนับมาก็ตรงกันเลยแล้วปีนี้ก็ นะได้มีโอกาสนะถือว่าเป็นโอกาสอันดีของพรรษา นะได้มาแสดงออก นะถึงความรักความเคารพความกตัญญู กตเวทิตาธรรม นะตอบแทนบุญคุณที่องค์หลวงปู่ได้บรรพชาเป็นสามเณรให้และอยู่ร่วมพำนักจำพรรษามานะจนกระทั่งบัดนี้ นะก็ได้เห็นนะคณะศิษยานุศิษย์ นะมีพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพยานสิทธาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดธรรมยุทธ์เจ้าวาดวัดกุรคำพระเดชพระคุณ พระเทพยานวิสิทธิ์เจ้าคณะเขตปทุมวัน ธรรมยุทธ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานคร
หลุดไปไหม ขยับขยับ เออ
ท่านพระอาจารย์พระครูสุทธิอาจารวัฒน์ ท่านพระอาจารย์ณรงค์แห่งวัดปทุมวนารามและท่านพระอาจารย์พระครูมงคลกิติธาดา ท่านพระอาจารย์ปัญญา ถือว่าเป็นประธานคณะศิษยานุศิษย์ถือเป็นรุ่นใหญ่ กว่ารุ่นที่ ปัจจุบัน ที่อยู่ นะก็เป็นคติหรือว่าเป็นตัวอย่างในพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระมานะเพื่อเป็นตัวอย่างให้คณะศิษย์ นะอย่างก้าวกับผมได้ปฏิบัติ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบทอดนะที่ เป็น คณะศิษยานุศิษย์ที่เคารพรักนับถือในองค์หลวงปู่นะมาร่วม และที่ขาดไม่ได้นะญาติโยม นะส่วนหนึ่ง นะก็อาจจะมีชีวิตอยู่โดยมากและแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะล่วงลับไป นะก็เป็นเรื่องธรรมดานะของธรรมชาติ นะแต่บัดนี้ผู้ที่อยู่ นะกับผู้ที่จากไปแต่ผู้ที่อยู่นั้น นะการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณหรือบุคคลผู้ที่ มีพระคุณเมื่อ นะท่านอยู่ถือเป็นคณะศิษย์หรือว่าเป็นลูกก็ต้องอุปถากบำรุงนะดูแล นะเอาใจใส่นะช่วยเหลือกิจการงาน นะผู้มีพระคุณของตนให้สำเร็จลุล่วงเมื่อท่านล่วงลับไปก็หมั่นทำบุญอุทิศให้ท่าน นะนั่นก็คือการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม นะไดังนั้นคำว่าความกตัญญูนี้เป็นเครื่องหมาย นะหรือว่าเป็นนิมิตหมายของคนดี นะคนดีนี้จะบอกนิมิตไว้ว่าเออคนนี้ นะเป็นคนกตัญญู นะกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณนี้เป็นอันดับหนึ่ง นะคือบิดามารดาต่อมาผู้แม่ครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์อาจารย์ นะครูบาอาจารย์ผู้ได้อุปถัมภ์อุปถาก นะคนดีจะบอกนิมิตไว้นะหมายหัวไว้เลยว่าเออคนนี้มีความกตัญญูความกตัญญูก็หมายความว่า นะเป็นผู้ที่ นะมีความดี นะที่แสดงออกเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเครื่องหมายหรือนิมิตหมายของคนดีจะบอกถึงความกตัญญูนะวันนี้ นะคณะศิษยานุศิษย์นะทั้งฝ่าย บรรพชิตแล้วก็ฝ่ายคฤหัสถ์ ได้มาพร้อมเพรียงกันแล้วดีงามแล้วพร้อมพรั่งแล้ว นะในขณะนี้ นะพระเดชพระคุณ พระเทพญาณวิสิทธิ์ นะเจ้าคณะเขตปทุมวันธรรมยุทธ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุม วนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร เดินทาง กำลังเข้าสู่ศาลาอุโบสถ ด้วย พระเดชพระคุณเดินทางมา ในระหว่าง จำพรรษาอยู่นี้ก็ มีความเมตตากรุณาต่อศิษย์และเป็นพระองค์ตัวอย่างให้กับ ฝ่ายบรรพชิตผู้เป็นคณะศิษย์ ได้ มาร่วมกระทำบำเพ็ญบุญ อุทิศถวายให้กับองค์หลวงปู่พระครูพิพิธธรรมสุนทร นะเอาง่ายๆว่านะประวัตินะขององค์หลวงปู่นั้นอดีต นะก่อนที่ นะจะถึงมรณภาพ นะละสังขารไปตามภาษาพระ ที่พูดด้วยความเคารพ นะก็คือละ
ก็ใส่บาตร
ลายสังขารไป
เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางลุงช่างเนาะ
นับถอยหลังก็คือปัจจุบันนี้
ก็มาถึงก็ได้ใส่บาตรพอดีนะคะญาติโยมมาเยอะมากเลยนะคะ
เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะทำ บำเพ็ญบุญอุทิศให้
เราก็จะเตรียม
ในวันที่ห้า
ของนะคะ
เป็นกันยายนอย่างนี้เป็น
เตรียมของลงทานลงนะคะเราก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะมา
ประจำทุกปี ดังนั้นอดีตนั้นองค์หลวงปู่ เป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอวานรนิวาส
เราก็จะเตรียมเอาของลงนะคะ ตอนนี้
อากาศอำนวย ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอวานรนิวาสคำตะกร้าบ้านม่วง นะอากาศอำนวยธรรมยุทธ์ นะในโซน นะของพื้นที่ทับซ้อนส่วนนี้ นะจากองค์หลวงปู่จะเป็น นะฝ่ายปกครองในการปกครองคณะสงฆ์ ในส่วนนี้ นะและเป็นที่รู้จักมากคุ้นใน
นี่นะคะ ถึงแล้วลุงพลป้าแตนนะคะ
คณะศิษ ยานุศิษย์โดยส่วนมาก และอดีตก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีสำราญจะมี พิธีการทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้ บุคคลเหล่านั้นผู้เดือดร้อนมาได้รับ นะความสุข นะได้รับความปลอดภัย
ปากไหนเราไม่มีมือแล้ว
นะในการเป็นอยู่ของชีวิตในปัจจุบันในขณะนั้น นะองค์หลวงปู่ก็ช่วยเหลือ นะด้วยวิธีการ ต่างๆนี่สิ่งที่องค์หลวงปู่ได้ นะแสดงออกนี้ นะไม่ได้หมายความว่าผิด จารีตประเพณีหรือธรรมวินัยในส่วนต่างๆแต่แสดงออกถึงความเมตตา นะต่อ
ปะ
คณะศิษย์ทางนั้นนะเพื่อที่ จะให้คณะศิษย์ไม่ว่าจะเป็น บรรพชิตหรือคฤหัสถ์นะผู้มา ได้รับความเดือดร้อน นะเกิดความสบายใจ นี่คือ นะเอตทัคคะหรือส่วนสำคัญที่เป็นที่พึ่ง นะของคณะศิษย์มาโดยลำดับ นะดังนั้นเมื่อวันเมื่อถึงวันที่ ห้า กันยายน นะของทุกๆปีนะก็จะมีกำหนด นะคณะศิษย์นะผู้กำหนดในการจัดงานบำเพ็ญกุศล นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระยาสิทธาจารย์ นะเรียกว่านะที่เรียกกันในขณะที่องค์หลวงปู่ดำรงอยู่ก็หลวงพ่อน้อย นะ องค์วัดศรีสำราญนี้เป็นองค์หลวงพ่อใหญ่ แต่วัดกุลคำเป็นหลวงพ่อน้อย นะเมื่อเน้นนั้นก็เมื่อถึงเวลา นะก็กำหนด นะในการจัดงานบำเพ็ญกุศล แล้วก็มี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ นะพระเทพยานวิสิทธิ์ นี่ก็สำคัญนะที่เป็นประจำทุกปีแม้ และไม่ได้มาก็ร่วมกระทำบำเพ็ญบุญทักษิณานุปทานมาตามลำดับและให้คำปรึกษาแก่คณะศิษยานุศิษย์ว่า ปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องดีงามนะเพื่อถวายเป็น อาจาริยบูชา แสดงออกถึงความกตัญญู ดังนั้นในส่วนหนึ่ง นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระได้ออกรับบิณฑบาตแล้วเข้าสู่หรือขึ้นสู่ศาลาอุโบสถเป็นสองส่วน นะก็ส่วนชั้นบนกับชั้นล่าง นะที่ญาติโยมได้มองเห็นอยู่ นะเมื่อทำนั้นแล้ว นะภัตกิจที่เตรียม อัฐบริขารมีบาตรเป็นต้นนั้น นะได้จัดเตรียมไว้ณเบื้องหน้า นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระโดยความพร้อมเป็นส่วนมากและส่วนหนึ่ง นะก็บิณฑบาตจนกระทั่งถึงลำดับสุดท้าย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
และเมื่อเสร็จในการ